เจ้าบ่าวหัวขโมย กาลครั้งหนึ่ง ใจกลางเมืองมิลบรูคเวล ที่ซึ่งลำธารขับเคลื่อนทั้งโรงสีและจิตวิญญาณ มีหญิงสาวนามว่าคลาล่าท่ามกลางผู้คนที่เปี่ยมไปด้วยความเชื่อใจและขนบธรรมเนียม เธอแทบไม่รู้ ว่าโลกอันแปลกตาของเธอกำลังจะกลับตาลปัตร คลาร่ายอดรัก อยู่นี่เอง
วิกเตอร์ ฉันไม่คิดว่าจะเจอคุณวันนี้
ผมจะอดใจได้ยังไง ที่จะได้เจอว่าที่เจ้าสาวแสนสวยนะ่ะ
โอ้ปากหวานตลอดเลยนะ
ไม่ปฏิเสธ แต่บอกผมทีพ่อคุณเป็นยังไงบ้าง ยังโหมงานหนักอยู่หรือเปล่า
คุณก็รู้จักพ่อฉัน โรงสีคือชีวิตของท่านเลย
ถ้างั้นเราต้องไปดูว่าท่านได้พักหรือเปล่า เราหามื้อเที่ยงไปให้ดีไหม
ฉันชอบคุณตรงนี้แหละวิกเตอร์ คิดถึงคนอื่นเสมอเลย
พ่อผมเหรอ เราลองมาเรียนสี่คำต้องห้ามดีไหมล่ะ
คุณยังไม่เคยพาฉันไปบ้านหลังเล็กๆของคุณ สัญญาแล้วนี่นา
เรื่องนั้นน่ะ ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นล่ะก็นะ
อีกอย่างของว่าชอบก็อยู่หมวดสี่คำนะคุณผู้ชาย
แหมไอ้หนุ่มวิกเตอร์มันแน่จริงๆ คาร่าคือหญิงสาวที่โชคดีที่สุดในมิลบรูคเวล
พอพูดถึงโชค คุณเจอนาฬิกาแฟนซีของคุณหรือยังล่ะฮะ
ยังเลย ตั้งแต่มันหายไป แล้วสร้อยคอของคุณล่ะ พอมีวี่แววไหม
โอ้ไม่มีเลย เหมือนมันหายวับไปกับอากาศเลย
แปลกนะ ช่วงนี้ของมีค่าสูญหายเยอะเอาเรื่อง
จริงด้วย แปลกมากๆเลยล่ะ
คลาร่าลูกสาวของเจ้าของโรงสีใจดี ได้มั่นหมายกับชายทรงเสน่ห์สูงส่งนามว่าวิกเตอร์ ทุกคนต่างชื่นชม
พ่อคะ เรามีของมาเซอร์ไพรส์ค่ะ
พ่อหนุ่มวิกเตอร์ ลมอะไรหอบมาเนี่ย ผมคิดว่าคุณควรได้พักและกินอะไรหน่อยครับแหมมีเวลาเหลือเฟือสำหรับหนุ่มที่ perfect ที่สุดของมิลบรูคเวล ถึงฉันอยากจะรู้ว่าเธอจะมา ฉันก็ยังยุ่งอยู่ดีละคาร่าไม่บอกสักหน่อยว่าคู่มั่นลูกคิดมากเสียจริง
โหพ่อคะ มีตอนไหนบ้างที่พ่อไม่คลุกฝุ่นเนี่ย ใช่ เขามีแต่เรื่องให้แปลกใจค่ะ
อย่าได้ถือสานะครับคุณมิลเลอร์ ผมถือโอกาสนำของที่ดีที่สุดในมิลบรูคเวลมาให้ด้วย ถือสาอะไรกัน ที่นี่ต้อนรับเธอเสมอ ถ้าหิ้วอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะ <laughs>
<laughs>
คลาร่าที่รัก ผมอยากถามอะไรคุณสักหน่อย
อะไรคะวิกเตอร์
ผมหวังว่าคุณจะให้เกียรติเยี่ยมเยือนบ้านของผมที่ชานเมืองหุบเขา พรุ่งนี้เป็นไง ความคิดเข้าท่าคลาร่าลูกต้องไปนะ
แน่นอนฉันดีใจมากค่ะวิกเตอร์
เยี่ยมเลย อยากพาคุณเดินชมรอบๆ มีอะไรหลายอย่างน่าเที่ยวชมมาก เอาละฉันกลับไปทำงานดีกว่าเมล็ดพวกนี้สีข้าวเองไม่ได้แน่ ได้เลยครับ ผมไม่รบกวนแล้ว คลาร่า แล้วเจอกันนะ คลาร่า วิกเตอร์เหมาะสมมาก คนทั้งหมู่บ้านชื่นชมเขา
ใช่ค่ะท่านพ่อเขา perfect แทบจะเกินไปด้วย เจอกันมื้อค่ำนะคะ บ๊ายบาย ไม่รู้สิพิปการที่วิกเตอร์ชวนแบบนี้มันแปลกพิกล นั่นสิ ฉันควรเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง แต่จะบอกพ่อยังไงล่ะ
บอกอะไรพ่อเหรอ
ที่วิกเตอร์ชวนไปที่บ้านของเขา มันด่วนไปนะคะพ่อ หนูไม่แน่ใจว่าอยากไป
ลูกประมาพ่อเข้าใจ แต่ลูกรักไม่ต้องห่วง ทุกคนต่างจับตามอง อีกอย่างพ่อคิดว่าเราควรประกาศวันแต่งงานของลูกในงานเทศกาลหมู่บ้าน
โอเคค่ะพ่อ หวังว่างานจะผ่านไปได้ด้วยดี
ลูกก็รู้วิธีทำให้พ่อยิ้มนี่คลาร่า คลาร่ายอดรัก ยินดีต้อนรับสู่บ้านเล็กๆของผม
เล็กๆ มัน หรูหรามากเลย
เพื่อว่าที่เจ้าสาวของผมยังไงล่ะ เข้ามาสิ เดี๋ยวผมพาเดินชม ขณะที่วิกเตอร์พาคลาร่าผ่านห้องหรูหราในคฤหาสน์ พิปกระโดดลงไปโดยไม่ทันสังเกต และนี่คือห้องสมุดที่ผมเก็บรักษามรดกครอบครัวเอาไว้
ในนั้นมีอะไรคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่ห้องเก็บของน่ะ ไปที่สวนกันดีกว่า ในห้องลับนั้น พิปได้เห็นทั้งแผนที่แผนและของที่ถูกขโมย คลาร่าแจ้งทำเป็นชื่นชมดอกไม้ในสวน ขณะที่พิปกลับมาหาเธอ มันคาบเหรียญทองหนักๆเอามาใส่กระเป๋าของเธอ
เธอเจออะไรไหมพิป วิกเตอร์คะ <coughs> ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำน่ะ ตอนนี้เลย มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาดูเรียบร้อยเนี้ยบไปซะหมด
แต่ว่าหัวหน้า เทศกาลหมู่บ้านคือโอกาสแล้วชาวเมืองมิลบรุกเวลจะถูกดึงความสนใจ แต่ว่าหัวหน้า แล้วงานมั่นกับลูกสาวโรงสีล่ะครับ แค่นี้สบายอยู่แล้วล่ะ
เราจะต้องหาหลักฐานนะพิป
คลาร่าเข้าไปยังห้องมืดมิดที่มีแต่แผนที่ แผนการและของที่ถูกขโมย เธอตกใจเบิกตากว้าง
โอ้วิกเตอร์คุณทำอะไรไปเนี่ย พวกเขาวางแผนจะปล้นคนทั้งเมือง
คลาร่าเฉลียวฉลาดจำของได้
นี่มันของคุณทอนนี่ เธอตามหามันมาหลายเดือนแล้ว
หัวหน้า ผมว่าได้ยินอะไรบางอย่างนะ คลาร่าคุณหรือเปล่าที่รัก นายจินตนาการไปเองแน่ๆ
เราต้องเตือนชาวบ้านมิลบรุกเวล แต่เราต้องคิดให้ดีนะ
เธอค่อยๆเก็บสร้อยคอใส่กระเป๋า และหยิบของชิ้นเล็กๆพร้อมด้วยร่างแผนการไว้เป็นหลักฐาน
ไปกันเถอะพิปต้องแอบย่องออกไปแล้ว
คลาร่า คลาร่าที่รักคุณอยู่ไหน
เฮ้ย ขอโทษทีค่ะวิกเตอร์ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันสัญญาจะช่วยพ่อที่โรงสีฉันต้องกลับแล้ว
คลาร่าและพิปรีบออกไปทิ้งวิกเตอร์มึนงงเอาไว้ จัตุรัสเมืองมิลบรูคเวล กลายเป็นสถานที่จัดงานครึกครื้น ธงหลากสีปลิวไปตามลม บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของขนมอบสดใหม่และเสียงเพลงอันสดใส แต่กลับกันคลาร่ากลับดูเคร่งเครียดครุ่นคิด คลาร่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ยังค่ะพ่ออีกเดี๋ยวพ่อก็จะเห็นเอง ชาวมิกบรุกเวลทุกคนคะฉันมีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้กับทุกคนทราบ
คลาร่าที่รัก มีอะไรเหรอ เรียบร้อยดีหรือเปล่า เธอกำลังจะประกาศวันแต่งงานน่ะ คลาร่าสูดหายใจลึก เพิ่มพลังความกล้า
คงจะไม่ใช่แล้วค่ะพ่อกับสิ่งที่ลูกได้ค้นพบความจริงอันเลวร้ายชายที่เราต่างชื่นชม ชายที่ฉันจะแต่งงานด้วยไม่ใช่คนอย่างที่เราเห็นค่ะ
คลาร่าที่รัก คุณพูดเรื่องอะไร
วิกเตอร์คนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มโจร ที่คอยปล้นขโมยของในหมู่บ้านเราแล้วก็ละแวกข้างด้วย
ระวังหน่อย เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากนะที่รัก หวังว่าจะมีข้อพิสูจน์นะ
หยุดเล่นสักทีวิกเตอร์ นี่คือของที่ถูกขโมยไป ฉันเจอที่บ้านของวิกเตอร์ คุณนายทอนคะ นี่คือสร้อยที่หายไปใช่ไหมคะ ส่วนคุณเบเกอร์ นาฬิกาพกของคุณ
ฉลาดมาก แต่คิดว่าชาวบ้านพวกนี้จะเชื่อคุณมากกว่าผมอย่างนั้นเหรอ ฉันเชื่อลูกสาวฉัน คลาร่าเป็นเด็กที่รู้จักผิดชอบชั่วดี เมื่อเขาถูกจับได้ วิกเตอร์ส่งสัญญาณให้ลูกน้องหนี
จับคนที่มีผ้าคลุมเอาไว้ พวกเขาจะหนีแล้ว
ลูกสมุนของวิกเตอร์ทำของตกแต่งในงานพังเละ เพื่อที่จะหลบหนี ฉันว่าแล้วเราควรขโมยหมูจะดีกว่า เงียบนะเจ้าโง่ พูดดังแบบนี้ก็เป็นที่ยอมรับได้ศาลสิ พวกนายถูกจับข้อหาขโมยและต้มตุ๋นชโย3 ครั้งให้คลาร่า เธอปกป้องมิลบรุกเวลเอาไว้ โอ้คลาร่า พ่อขอโทษที่ไม่เชื่อข้อสงสัยของลูกแต่แรก ลูกแสดงความกล้าหาญมาก
ขอบคุณค่ะพ่อ หนูแค่รู้ว่าต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองและทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
โอ้คนเก่งของพ่อ พ่อรู้สึกอยากรับผิดชอบ พ่อให้ลูกได้เจอวิกเตอร์ คิดเพียงแค่ความปลอดภัยในอนาคตของลูก
ไม่ต้องเสียใจค่ะพ่อ มันสำคัญกว่าที่จะให้หนูปลอดภัย แทนที่จะแต่งงานเพื่อความหวังของสังคมนะคะ
ลูกฉลาดเกินกว่าชายแก่โรงสีจะเป็นได้ มิสคลาร่าความกล้าและความคิดเร็วของเธอปกป้องพวกเราไว้เราชาวมิลบรุกเวลเป็นหนี้บุญคุณเธอ ชาวเมืองมิลบรุกเวลทั้งหลาย วันนี้เราได้พบกับผู้กล้าตัวจริงคลาร่าได้ปกป้องเราจากภัยคุกคามแถมยังแสดงให้เราเห็นว่าควรเชื่อสัญชาตญาณของตน เพื่อเป็นเกียรติแก่ความกล้าของเธอฉันขอเสนอให้เราเปลี่ยนชื่อเทศกาลเก็บเกี่ยวของเราเป็นวันกล้าหาญของคลาร่า
ขอบคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเขินจังเลยค่ะแต่ฉันคงทำไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีพิป เราเปลี่ยนเป็นวันกล้าหาญของพิปแทนได้ไหมคะ
เอาแบบนี้ดีไหม นับจากนี้ไปเทศกาลของเราจะรู้จักในชื่อวันแห่งความกล้านอกจากฉลองความกล้าหาญของคลาร่าและพิปแต่เป็นความกล้าในตัวพวกเราด้วย และดังนั้นเองเมืองมิลบรุกเวลไม่เพียงแค่เจอฮีโร่ในตัวคลาร่าและพิป แต่ได้เรียนรู้ถึงความแกร่งแท้จริงที่ไม่ใช่มาจากความคาดหวัง แต่มาจากความกล้าในการยืนหยัดต่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะยากลำบาก และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข